อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
โรงพยาบาลตำรวจ สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน เรื่อง การเตรียมตัวผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดหัวใจ CABG สำหรับพยาบาลศัลยกรรม การพยาบาลผู้ป่วยผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจ CABG Coronary Artery Bypass Grafting การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ หรือการผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจบายพาส CABG Coronary Artery Bypass Grafting เป็นการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ และหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ซึ่งส่วนใหญ่มีการตีบหรือตันหลายเส้นของหลอดเลือดแดงของหัวใจ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจ จึงแนะนำให้รักษาด้วยการผ่าตัด เพราะไม่เพียงช่วยลดอัตราการเสียชีวิต แต่ยังช่วยให้ผู้ป่วยนั้นกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกครั้ง CABG ผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ การผ่าตัดทำทางเบี่ยงของหลอดเลือดหัวใจ หรือที่นิยมเรียกกันว่า การผ่าตัดบายพาส CABG Coronary Artery Bypass Grafting เป็นการผ่าตัดทำทางเบี่ยงของทางเดินเลือดใหม่ เพื่อให้เลือดได้ไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจในเส้นทางใหม่ ชนิดของหลอดเลือดเสริม หลอดเลือดเสริมเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลกับการรักษาระยะยาว แพทย์จึงต้องเลือกนำหลอดเลือดเสริมจากอวัยวะต่างๆ มาใช้อย่างเหมาะสม โดยหลอดเลือดแดงเสริมอายุการใช้งาน จะนานกว่าหลอดเลือดดำเสริม ได้แก่ สอง หลอดเลือดดำเสริม Veins Graft ได้แก่ หลอดเลือดดำที่ขา ตั้งแต่ข้อเท้าด้านใน จนถึงโคนขาด้านใน รูปแบบการผ่าตัด CABG การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ CABG แบ่งออกเป็นสองรูปแบบ โดยศัลยแพทย์หัวใจจะทำการวินิจฉัยและวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าผู้ป่วยควรจะต้องผ่าตัดแบบใดเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด ได้แก่ หนึ่ง การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ โดยใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียม Traditional Coronary Artery Bypass Grafting or On-Pump CABG ข้อดีของการผ่าตัดแบบ On-Pump CABG ศัลยแพทย์ทำการผ่าตัดได้ง่ายขึ้น เนื่องจากหัวใจหยุดเต้น ผลข้างเคียงของการผ่าตัดแบบ On Pumps C A B G อาจเกิดการอักเสบทั่วร่างกาย เพราะเลือดผ่านเครื่องปอดหัวใจเทียมเพื่อเพิ่มออกซิเจน แล้วกลับไปในตัวผู้ป่วยใหม่ นอกจากนี้หากเป็นผู้สูงอายุซึ่งมีเศษไขมันหรือคราบไขมันติดอยู่ตรงหลอดเลือดแดงใหญ่เอออร์ต้าเดิมอยู่แล้ว เมื่อใช้เครื่องปอดหัวใจเทียม อาจทำให้เศษไขมันที่เกาะอยู่ หลุดเข้าไปในระบบการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกายได้ หรือฟองอากาศเล็กๆ ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างใช้เครื่องปอดหัวใจเทียม อาจหลุดเข้าไปในระบบการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกายได้เช่นกัน ซึ่งถ้าหลุดเข้าไปในระบบการทำงานของสมอง อาจทำให้ผู้ป่วยเป็นอัมพาตได้ สอง การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ โดยไม่ใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียม Off Pump Coronary Artery Bypass Grafting โอ พี ข้อดีของการผ่าตัดแบบ Off Pump C A B G ลดภาวะแทรกซ้อนจากเครื่องปอดและหัวใจเทียม ปริมาณเลือดที่ต้องใช้ในการผ่าตัดน้อยลง การผ่าตัดแบบ Off Pump C A B G ศัลยแพทย์หัวใจต้องมีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์สูงในการผ่าตัด ผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด C A B G ผู้ที่มีอาการจากการตีบตันของหลอดเลือดโคโรนารีที่ไม่สามารถรักษาทางอื่นได้ ผู้ที่มีการตีบตันของหลอดเลือดโคโรนารีเส้นซ้ายใหญ่รุนแรง ตรวจวินิจฉัยก่อนการผ่าตัด ก่อนจะเข้ารับการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ C A B G ผู้ป่วยจำเป็นต้องตรวจวินิจฉัย ดังนี้ การเตรียมตัวก่อนผ่าตัด รับประทานอาหารและยาตามคำสั่งของแพทย์อย่างเคร่งครัด หยุดกิจกรรมบางอย่าง เช่น สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ เข้าพักในโรงพยาบาลก่อนผ่าตัด รักษาด้วยการผ่าตัด ขณะที่อยู่ในห้องผ่าตัด วิสัญญีแพทย์จะให้ยาสลบและใส่สายสวนหลอดเลือดต่างๆ ใช้เวลาผ่าตัดประมาณ สามถึงหก ชั่วโมง เมื่อผู้ป่วยฟื้นตัวดีและหายใจได้เอง แพทย์จะเอาท่อช่วยหายใจออก พยาบาลและนักกายภาพบำบัดจะช่วยผู้ป่วยบริหารปอดเพื่อขับเสมหะ ผู้ป่วยควรหายใจเข้าออกลึกๆ ไอเป็นระยะระยะเพื่อช่วยให้ปอดทำงานปกติเร็วขึ้น ผู้ป่วยจะพักฟื้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปก่อนกลับไปพักที่บ้าน ดูแลหลังผ่าตัด รับทำกิจกรรมทางเพศได้ภายในประมาณสี่สัปดาห์ ปัจจัยที่มีผลต่อผลการผ่าตัด ปัจจัยที่ส่งผลต่อการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ CABG ได้แก่ สภาพร่างกายของผู้ป่วยต้องลดอัตราการเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดโคโรนารี อายุการใช้งานของหลอดเลือดบายพาส ซึ่งการทำบายพาสด้วยหลอดเลือดแดง น่าจะทำให้ผลการรักษาดีขึ้นเป็นระยะเวลานาน อายุการใช้งานของหลอดเลือดบายพาส ซึ่งการทำบายพาสด้วยหลอดเลือดแดง น่าจะทำให้ผลการรักษาดีขึ้นเป็นระยะเวลานาน ทางเลือกอื่นๆในการรักษา การใช้ยา medical treatment การขยายหลอดเลือดหัวใจ บริเวณที่มีการตีบด้วยบอลลูนและใส่ขดลวด Percutaneous